เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยประสบปัญหากับมุ้งลวดที่บ้านขาดแล้วไม่รู้จะทำยังไง หรือไม่มีเวลานำไปซ่อมไหมล่ะคะ วันนี้มีผู้แทนธุรกิจคนหนึ่งค่ะ ที่เขาทำธุรกิจที่ช่วยตอบโจทย์ปัญหานี้ได้แล้วล่ะค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณพงศกรเจ้าของสิทธิบัตรผู้ผลิตและจำหน่ายแผ่นซ่อมมุ้งลวดสำเร็จรูปแห่งเดียวในประเทศไทย คุณพงศกรบอกว่าความคิดนี้เริ่มต้นจากมุ้งลวดที่บ้านของเขาเองฉีกขาด จึงคิดทำแผ่นซ่อมมุ้งลวดขึ้น โดยยึดหลักว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงคงทน ใช้งานง่ายและที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ
คุณพงศกรคะกว่าจะมาลงตัวเป็นแผ่นซ่อมมุ้งลวดแบบนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
เริ่มต้นจากเราเห็นมุ้งลวดที่บ้านเราขาดก่อน เราจึงคิดหาวิธีซ่อมของมันขึ้นมา อะไรที่จะสามารถซ่อมมุ้งลวดได้ดีที่สุด เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ผ้า
อืม
PVC ผ้าบาง
ค่ะ
แล้วก็จนถึงที่สุดก็คือเป็นมุ้งลวด เพราะว่ามุ้งลวดที่ขาดเนี่ยวัสดุที่จะซ่อมได้ดีที่สุดก็คือตัวมันเอง
อืม แล้วเท่าที่เห็นมีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะมีกี่รูปแบบแล้วใช้งานต่างกันยังไงคะ
ก็คือรูปแบบของการขาดมุ้งลวดที่มันจะเป็นไปได้มันจะมี3แบบ ก็คือว่าขาดแบบที่1คือขาดอยู่ในโซนกลางแผ่นไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ก็แล้วแต่เราออกแบบเฉพาะสำหรับใช้ซ่อมกลางแผ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
และแบบที่2คือขาดชนิดติดขอบแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้จะเรียกว่าขาดชนิดติดขอบเราก็จะออกแบบเฉพาะสำหรับที่ใช้ซ่อมขอบ และแบบที่3แบบสุดท้ายก็คือมันจะเป็นขาดชนิดติดมุมก็คือใช้ที่ตัวใช้ซ่อมมุมมันจะสามารถซ่อมได้ทุกมุมทั้ง4มุมเลย
อ๋อ จะรบกวนให้ลองสาธิตสักแบบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับวิธีการของเราก็คือตัวงานของเรานี่ออกแบบเป็นขาล็อกมันจะไม่มีกาว ครอบลงไปที่แผลโดยตรงครับแค่ขยับเบาๆขามันสวิงได้มันก็จะร้อยทะลุมาฝั่งนี้เห็นไหมครับ
อ๋อครอบลงไปเลย ค่ะ
แล้วก็พับเลยชิ้นโฟมอันเดิมที่ติดมาพับทีละชิ้น ลักษณะ
ค่ะ
นะฮะต้องมือประกบไปด้วยมันจะได้แนบชิดสนิทอันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ง่ายดายมากๆเลยนะคะเนี่ย
จับดูเลย เนียนสนิท
อ๋อโอเค
อยู่ได้คงทนถาวรเลยครับหลายปี
ค่ะ แล้วเราทำตลาดยังไงล่ะคะ
เริ่มขายจากตลาดชุมชนใกล้บ้านเราก่อนพอได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคแล้วเราก็ขยายตลาดไปสู่ตลาดชุมชนใหญ่ขึ้นขณะนี้เราสามารถส่งเข้าไปจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าสำหรับคนรักบ้านทั่วไปได้แล้ว
การคิดและลงมือทำโดยไม่ย่อท้อต่อปัญหา คือแนวทางที่ทำให้ธุรกิจก้าวมายืนอยู่แถวหน้าได้นะคะ และเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพื่อนคู่คิด